สวัสดีท่านผู้พัฒนานะครับ ตอนแรกผมคิดว่า เขียนปัญหาไปจะพอเข้าใจ ไม่เป็นไร ผมทำเป็นคลิปมาให้ดูเลยก็แล้วกัน จะได้ชัดเจน ปัญหาที่ผมจะแจ้งก็คือในหมวดส่งเสริมการขาย กิจกรรม ประเภท ลุ้นรางวัลจัดอันดับยอดซื้อเนี่ย มันมีปัญหา ตรงที่ว่า เวลาเราตั้งค่าเรียบร้อยแล้วเนี่ย เดี๋ยวให้ดูแป๊บหนึ่ง ผมขอ set up ก่อน อันนี้ผมยกตัวอย่างเดือนตุลา ผมจัดอันดับยอดซื้อสมาชิกทั้งหมด เดือนตุลา สมมุตินะครับ อันนี้ผมตั้งไป หนึ่งถึงสามสิบเอ็ดตุลา จัดอันดับยอดซื้อ ตั้งเสร็จปั๊บ ผมตั้ง รางวัล สมมุติว่าหนึ่งรางวัล เติมเงินสิบห้าบาท ผมกดค้นหาสมาชิกที่มีสิทธิ์ ก็รายชื่อขึ้นมา เมื่อพิจารณาจากรายชื่อแล้วก็คิดว่า คนนี้น่าจะได้ เพราะว่ายอดเงินซื้อสูงสุด พอกดประกาศผู้ได้รับรางวัล กลายเป็นว่าระบบประกาศให้ ทุกคนสมาชิกทุกคนที่มียอดซื้อในเดือน วันเวลานั้นๆ ได้รับรางวัลทุกคนเลย เนี่ยฮะ ถ้าเป็นเวอร์ชันเก่าก่อนที่ผมจะอัพเป็น หนึ่งหนึ่งศูนย์หนึ่งเนี่ย เก่ากว่าหน้านั้นประมาณ สี่ห้า เดือนเนี่ย ไม่เป็นอย่างนี้นะฮะ มันจะระบบตรงนี้เมื่อเรากดประกาศผู้ได้รับรางวัลเสร็จเนี่ย มันจะตัดออกเลย อยู่ที่ว่าเราตั้งรางวัลไว้กี่รางวัล อันนี้ตั้งไว้หนึ่งรางวัล ระบบจะแสดงแค่ขึ้นชื่อ คนคนเดียว ส่วนที่เหลือจะตัดหายไป ไม่มอง มองไม่เห็น แล้วเราก็กดยืนยันการจับรางวัล ก็เป็นอันเสร็จใช่ไหมครับ ตามรูปแบบเดิม แต่นี้ผมไม่กล้ากดยืนยันผู้ได้รับรางวัล เพราะว่าถ้ากดยืนยันปั๊บ ผมคิดว่า รายชื่อถัดมาถัดมาถัดมาเนี่ย ก็ได้รับรางวัลไปด้วยแน่นอน หรือว่าการแสดงผลของ เวอร์ชันนี้เป็นอย่างนี้ก็ผมผมก็ไม่ทราบ ต้องขอให้ท่านผู้พัฒนา ชี้แจงเพิ่มเติม ส่วนกิจกรรมประเภทลุ้นจับสลากสุ่มรางวัลเนี่ย ก็ปกติดีครับ ไม่มีปัญหาอะไร ตั้งไว้ยังไง กด ค้นหายังไงก็ ออกมาอย่างนั้น ตามวันเวลาที่กำหนดไว้เป๊ะๆ ก็แค่นี้แหละครับ จะขอฝากไว้ให้ท่านผู้พัฒนาช่วยตรวจสอบให้ด้วยครับ ขอบคุณครับ